สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเปิดกล่องของสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะพาไปชมอะไรกัน ตามไปดูเลยครับ นี่นะครับ เป็น คลิปต่อเนื่องนะครับ เป็น Battle Hopper นะครับ ก็คือเป็น มอเตอร์ไซค์ของ Rider Black นะฮะ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้ นำ Rider Black มาให้ชมกันแล้วนะครับ Battle Hopper นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบได้ ถูกใจผมมากเลยนะครับ นี่ฮะมันคือตั๊กแตนเลยนะครับ แล้วก็ อยู่ใน ของเล่นในตระกูล shodox นะฮะ เป็นเอาไว้เล่นกับ ไรเดอร์แบล็ค นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็มอเตอร์ไซค์นี้ก็ เป็นรูปตั๊กแตนเลยนะฮะ ออกแบบได้ถูกใจผมมากเลยนะครับ สีเขียว สี ดำ สีแดง สีขาว แล้วก็ดู ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ก็สำหรับของเล่นในตระกูลโชโดนี่ ก็จะมีชิ้นส่วนมาให้เราแกะประกอบนะฮะ แล้วก็มันเริ่มผลิตครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะ ก็ผ่านมา เจ็ด ปีแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันได้รับความนิยมมากเลยนะ เพราะว่าตอนหลังเนี่ย เท่าที่ตามดูข้อมูลเนี่ย เขาไปผลิต อุลตร้าแมนโชโดแล้วด้วยนะครับ ซึ่งแสดงว่ามันได้รับความนิยมนะ เนื่องจากมันราคาไม่สูงมากนะฮะ แล้วก็เหมาะสำหรับ เอ่อ เด็กที่งบประมาณน้อยนะฮะ ก็สามารถเก็บสะสมกันได้นะฮะ ผ่านมาแล้วเนี่ยมันออกมาเยอะพอสมควรเลยนะ shodox เนี่ยมีไล่มาตั้งแต่ ไรเดอร์ หมายเลขหนึ่ง ไล่มาจน ไรเดอร์เฮเซหลายตัวเลยตามกันไม่หวัดไหวแล้วนี่นะ เดี๋ยวมาดูชิ้นส่วนดูอุปกรณ์ของมันนะ ไอตัว Battle Hopper ตัวเนี้ย มันมีสองกล่องนะฮะ กล่องละ เกือบเกือบ ผมจำราคาไม่ได้แต่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยสามมันสามกล่องด้วยกันนะของแบ็คกล่องหนึ่งแล้วก็สำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมาสองกล่องนะฮะ มันก็จะมีชิ้นส่วน เราก็ต้องแกะออกมาจากแผงประกอบนะฮะนี่นะตัวอย่างชิ้นส่วนเนี่ยเราก็ต้องแกะออกมาจากแผงประกอบซึ่ง ระวังนิดนึงนะเพราะว่าชิ้นส่วนบางชิ้นมันเล็กนะฮะก็ต้อง ค่อยๆแกะออกมาจากแผงนะ อย่างที่บอกครับมันเป็น candy toy มันมีลูกอมแถม ก็คือว่า เอาไว้สำหรับ ให้เรา เคี้ยวเล่นแก้เครียดในตอนประกอบมั้งครับแต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นเทคนิคทางการขายของเขานะเพราะว่าในญี่ปุ่นเองเนี่ย เขาไม่ให้ขายของเล่นในร้านสะดวกซื้อนะ ทางบริษัทผู้ผลิตก็เลยใช้กลยุทธ์ เอาลูกอมหรือหมากฝรั่งไปใส่ใน มาอยู่กับของเล่น ก็เลย ทำให้วางขายในร้านสะดวกซื้อได้ มันเป็นกลยุทธ์ของเขานะครับ นี่นะครับ มันสวยงามตรงที่ว่าเนี่ยครับ ดูใกล้ๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันคือตั๊กแตนเลยนะตรงนี้เป็น เหมือน เหมือนหน้าอกตั๊กแตนฮะ เป็นร่องๆ ลูกล้อก็หมุนได้นะฮะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ของเล่นที่ราคาไม่แพงนะ น่าจะยังซื้อหาได้ทางออนไลน์นะ แล้วมันต้องเล่นเอามาวางคู่กับ ไรเดอร์แบล็ค นะฮะ ทำให้ นี่นะฮะ ไรเดอร์แบล็ค เป็น นี่ฮะ พอวางคู่กันแล้วมันก็ เดี๋ยวผมจะลองขี่มอเตอร์ไซค์ดูนะครับ ว่าจะขี่ได้ไหม สำหรับโชโดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็แตกลายผลิตอุลตร้าแมนอะไรด้วยแสดงว่าเขาขายดีนะ จึง จึงได้นำไปผลิตในลายอื่นๆ นอกจากไอ้มดแดงหรือคาเมนไรเดอร์เนี่ยนะครับ อ้าว หลุดซะแล้ว นะฮะ มันก็จะมีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะ ซึ่งต้องระวังนะ มันอาจจะสูญหาย หรือไม่ก็ตอนไอ้แกะออกจากแผงอะ ต้องระวังนิดนึงนะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะ เออ นั่งให้มันดูนะ มัน อืม นี่ฮะ มือของแบล็คที่แถมมานะฮะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปของ Battle Hopper นะ ช่วงนี้ เอ่อ มอเตอร์ไซค์คันนี้มันชื่อ Battle Hopper มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีชีวิตฮะ คนที่จะขับได้ก็เป็น Rider Black แล้วก็มีอีกตัวคือตัวร้ายของเรื่องไร เอ่อ Rider Black นี่ก็คือ Shadow Moon นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิป Shadow Moon ออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ในซีรีส์ shodox ของบันไดเนี่ยนะ ก็คือ Mini Action Figure นะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะฮะ สามารถยังสามารถซื้อหากันได้ทางออนไลน์นะครับ หรือไม่ตามร้านก็น่าจะยังมีขายอยู่นะ เพราะว่ามันผลิตมาได้ไม่ ไม่นานมากนะ ก็ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เขาผลิตก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ ก็คือ เจ็ด ปีมานี้เองนะ อย่างที่บอกฮะ โชโดนี่ขายดีมาก เขาก็ทำออกมาเรื่อยๆฮะ ในซีรีส์ทั้งไอ้มดแดง คาเมนไรเดอร์ แล้วก็แตกลายไปอุลตร้าแมนแล้ว นี่ฮะ ตัวด้านหน้าเขาเนี่ยเป็นเคลียร์ใสสีแดงนะ ตรงนี้ก็ทำเป็นตาตั๊กแตนนะครับ นี่ก็เป็นเคลียร์ใสเป็นชิวของมันนะ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับ shodox X ในชุด ไรเดอร์เนี่ยนะฮะพร้อม ไรเดอร์แบล็คตัวนี้นะครับ ก็ผมถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ ถึงแม้มันจะตัวไม่ใหญ่มาก แต่ว่าจุดขยับหรือลูกเล่นต่างๆ มันก็เหมาะสมคุ้มค่าคุ้มราคานะ แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปเสาะหากันนะครับ นี่นะฮะ Battle Hopper นะ เป็นมอเตอร์ไซค์ของ ไรเดอร์แบล็ค ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทุกท่านที่สละเวลามีค่าเข้ามาชมคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละครับ ครับ ในซีรีส์ shodox นะฮะของบันไดนะ Mini Action Figure ขนาดไม่ใหญ่นะ แต่ว่าสีสันแล้วก็มีจุดขยับให้โพสท่าได้ อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยนี่นะครับ Rider Black แล้วก็ Battle Hopper นะฮะ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ